รอดตายปาฏิหาริย์ ชาวบ้านแห่รอดูเลขทะเบียนเพื่อที่จะไปเสี่ยงโชค ข่าวดังชั่วข้ามคืน หญิงสาวขับรถหักหลบตัวเงินตัวทอง เก๋งตกคลองติดในรถถึง7 ชั่วโมงปลิงเกาะเต็มตัว แต่ได้มีพลเมืองดีมาช่วยรอดตายอย่างปาฏิหาริย์ เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 มีรายงานข่าวว่าเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักพลิกคว่ำตกคลองสาธารณะตำบลทรายมูลอำเภอองครักษ์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิง โดยติดอยู่ในรถนานกว่า 7 ชั่วโมง และได้มีพลเมืองดีขับรถส่งน้ำแข็งผ่านมาพอดีเลยลงไปช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้ทัน ด้านนางวัชรพรอายุ 28 ปีได้เล่านาทีชีวิตให้ฟังว่า ในคืนวันที่เกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ตนเองได้ขับรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีขาวกลับจากทำงาน และกำลังกลับบ้านโดยมาทางถนนเส้นหลังวัดทวีพูนรังสรรค์ถนนมืดมากไม่มีไฟบอกทาง จู่ๆมีตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่วิ่งตัดหน้ารถตนเองตกใจมากเลยหักหลบจนรถพลิกคว่ำตกลงไปในคลองสาธารณะที่มีหญ้าปกคลุมตอนนั้นน้ำเริ่มท่วมรถและมองไม่เห็นอะไร ตนเองตั้งสติและหารูอากาศเอาไว้หายใจ มีเพียงแค่จมูกที่หายใจได้อย่างเดียว และก็ได้มีปลิงมาเกาะเต็มตัว ตอนนั้นนึกอย่างเดียวว่า เรายังตายไม่ได้ เพราะยังมีลูกอีกตั้ง3 คนให้เลี้ยงดู นึกถึงพ่อแม่และพระที่ห้อยอยู่ในคอว่าขอให้ได้ช่วยตนให้ปลอดภัย ระหว่างที่รถจมอยู่ในน้ำตนเองเห็นว่ามีคนขับรถผ่านมาตรงที่เกิดเหตุพอดีแต่ตนเองไม่มีแรงที่จะเรียกหรือส่งสัญญาณอะไร ส่วนพ่อที่ตามหาเธอทั้งคืน ก็มองไม่เห็นเพราะตรงนั้นมันมืดมาก จะโทรศัพท์ก็โทรศัพท์ไม่ได้เพราะโทรศัพท์ได้จมน้ำหาไม่เจอ ตอนนั้นคิดว่าตายแน่แล้วถ้าอีก1 ชั่วโมงไม่มีพลเมืองดีลงมาช่วย และมีกำลังใจอีกทีตอนรู้ว่ามีแสงแดดและมีพลเมืองดีกระโดดลงไปช่วยตนเองให้รอดออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยและมูลนิธิร่วมกตัญญูรีบนำส่งโรงพยาบาลโดยด่วน ตนฝากขอบคุณพลเมืองดีทั้งสองคนด้วย ถ้าอาการดีขึ้นแล้วจะไปขอบคุณด้วยตนเอง ขณะที่สองพลเมืองดีต่อมาทราบว่าเป็นคนขับรถส่งน้ำแข็งอยู่ในตัวเมืองนครนายก ทราบชื่อนายสมชายศรีนาเครือ อายุ 33 ปี เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ และอีกคนชื่อนายโล เป็นชาวกัมพูชา ได้เล่าเหตุการณ์ว่า ตนเองกับเพื่อนขับรถส่งน้ำแข็งทุกเช้า ขับมาเส้นทางดังกล่าว ได้เห็นสุนัขได้เห่าอะไรบางอย่างริมถนน เลยได้ถอยหลังรถมาจอดดู ได้พบว่ามีรถตกคลอง เลยชวนเพื่อนลงไปดู ทีแรกคิดว่าไม่น่าจะมีคนอยู่ แต่พอลงไปเคาะกระจกรถ และมีเสียงตอบสนอง เลยรู้ว่ามีคนติดอยู่ในรถ หลังจากนั้นได้ช่วยกันพลิกรถ แต่กลับพลิกไม่ได้ และมีผู้เห็นเหตุการณ์อีกหนึ่งคน พอเห็นเหตุการณ์จึงได้ลงมาช่วยกัน จนสามารถนำผู้ประสบเหตุออกจากรถได้สำเร็จ ทั้งสองคนรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยน้องให้ปลอดภัย และนี่คือเหตุการณ์รอดตายอย่างปาฏิหาริย์